สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN สอง ค่ะรายการคุยกับหมอนะคะก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอและก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของสุขภาพและก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะเพราะเราอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะคะได้มีความรู้นะคะที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ในทราบในทุกเรื่องราวของสุขภาพเพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่คืบคลานเข้ามาแล้วก็ เหมือนกับทุกเพศทุกวัยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในตอนนี้ที่กระทบต่อสุขภาพของเราอย่างมากๆเลยนะคะแน่นอนว่าในสื่อต่างๆตอนนี้อาจจะเริ่มมีการบอกแล้วแต่บางคนนี่ก็ยังไม่รู้สึกนะคะยังรู้สึกว่าอุ๊ยอากาศเย็นๆอย่างนี้มันต้องเป็นหมอกแน่เลยเพราะว่าตอนเช้ามันเหมือนอากาศมันหนาวแล้วก็โหเป็นหมอกแน่เลยแต่จริงๆอ่ะมันเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะคุณผู้ชมคะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็มาแล้วค่ะมาตามนัดมาเป็นประจำเลยนะคะบางคนอาจจะลืมไปว่าเขามานะคะ แต่ว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยบางคนก็ยังเข้าใจว่าทางภาคเหนือน่าจะเยอะแต่กรุงเทพเนี่ยถ้าเกิดว่าใครในได้ติดตามข่าวแล้วก็ติดตามโซเชียลเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีบางวันที่คือออกมาเตือนว่าวันนี้ฝุ่นเยอะมากๆเยอะมากๆงดกิจกรรมนอกบ้านนะแต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตามข่าวตอนเช้าหรือว่าอะไรเนี่ยรีบไปทำงานก็จะไม่ทราบว่าเอ้าวันนี้ฝุ่นเยอะนะคะดังนั้นค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักเจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเรียกว่าเป็นธรรมชาติของเขาในการที่จะกลับมาเยือนว่าพื้นที่ไหนยังไงที่เขาจะกลับมาเยือนพวกเราเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถวางแผนแล้วก็ป้องกันตัวได้นั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะถ้าเกิดว่าปีที่แล้วเนี่ยได้จำได้เนี่ยคุณหมอเคยมาคุยให้เราฟังในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะคะซึ่งวันนี้คุณหมอก็ให้เกียรติมาแล้วเพราะว่าฝุ่นมาแล้วคุณหมอก็มาด้วยนะคะแต่วันนี้คุณหมอน่ารักมากไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ท่านเป็นอาจารย์แพทย์นะคะจากภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะขอต้อนรับนะคะท่านอาจารย์ดรแพทย์หญิงภัทราวลัยสิรินาราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยวันนี้อาจารย์ไม่ได้มาคนเดียวจะพาน้องมาด้วยนะคะ ไม่ได้เจอประมาณหนึ่งปีพร้อมฝุ่นครั้งที่แล้วเราคุยกันก็คือคุยกันเรื่องราวในฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
คราวนี้มาเนี่ยประเด็นที่อาจารย์จะคุยและอยากจะให้ข้อมูลนอกจากฝุ่นธรรมดาก็เลยกลายเป็น การป้องกันฝุ่นในคุณแม่ตั้งครรภ์และก็เด็กด้วยนะคะ เพราะว่าเรียกว่าอาจารย์ก็คือห่วงใยเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ก็กำลังมีน้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยจะมีข้อมูลที่เตรียมมาอยากจะให้ความรู้ด้านนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะอาจารย์คะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย จริงๆมาแล้ว ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามข่าวนะคะในแต่ละวันแล้วก็ในสื่อโซเชียลเนี่ยก็จะทราบว่าในกรุงเทพก็จะมีมาบ้างแล้ว บางวันก็จะคุยพีคมากเลยพีคมากเลย แล้วก็ ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยจุ้มก็เห็นข่าวบ้างเขาก็มีการวางแผนที่จะรับมือที่จะเตรียมการนะคะ ก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยณตอนนี้ในช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้เนี่ย ทำไมเขาถึงต้องมาแล้วมาที่ไหนก่อนคะอาจารย์
ค่ะ ก็รายละเอียดนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยแหล่งกำเนิดมันมีสาม สามประเภทนะคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้ทำไมมันถึงเยอะ เพราะว่าการระบายอากาศน้อยลง เนื่องจากเป็นหน้าหนาวนะคะ
อื
แล้วก็จากแหล่งกำเนิดเนี่ย
ม
เช่นการจราจรติด การจราจรติดขัดนะคะ
อ่า
หรือว่าการเผาไหม้ในที่โล่งแจ้ง เผาเช่นเผานาข้าว
ค่ะ
เผาอ้อยนะคะ ในจังหวัดใกล้ๆเคียงนะคะ
อืม
เช่นจังหวัดในภาคกลางนะคะนครนายกเนี่ยพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะพัดจากประเทศเพื่อนบ้านด้วย
อืม
พัดเข้ามาร่วมกับการระบายอากาศในบางช่วงที่น้อย เนื่องจากอากาศปิดในช่วงฤดูหนาว
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะทำให้เห็นฝุ่นชัดเจนมากตอนนี้ก็คือเห็นว่ามันขมุกขมัวไปหมด
ค่ะเข้าใจว่าเป็นหมอกเพราะว่าอากาศเย็นค่ะอาจารย์บางคนรู้สึกอุ๊ยวันนี้มีหมอกบอกลงด้วยจริงๆไม่ใช่ใช่ไหมคะอาจารย์
นะคะเป็นเป็นฤดู ค่ะ ไม่ใช่จะเห็นว่ามันจะมีความขุ่น ความขุ่นมากกว่าหมอกธรรมดา
อ่า อ
อยู่แล้วก็ร่วมกับการเปิดแอปนะคะ
ื ม อ่า
เปิดแอปเช่นแอป Air for Thai หรือว่าบี
ค่ะ
เค เค Air อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าค่า ค่าจะเกินระดับปลอดภัยและเกินประมาณ ยี่สิบห้า ขึ้นไป อันนี้คือ ไม่ ไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับ
ยี่สิบห้าใช่ไหมคะอาจารย์
ยี่สิบห้า ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า อันนี้คือเป็นรายต้องดูเป็นรายวัน
เป็นรายวันด้วย ราย รายวันและรายชั่วโมงค่ะ
รายชั่วโมงด้วยไม่ให้เกิน ยี่สิบห้า
ไม่ควรเกิน ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีมีย้อนก็คือว่าบางคนก็จะบอกว่าแล้วอากาศหนาวเขาก็รู้สึกอ๋อก็ขับรถแบบนี้อยู่ทุกวันทำไมอยู่ดีๆถึงฝุ่นมาตุ้มตอนนี้ล่ะอากาศหนาวมันเกี่ยวยังไงเหรอคะอาจารย์
ค่ะ อากาศหนาวทำให้อากาศถ่ายเทไม่ค่อยดี ระบบจะปิด
เอาเหรอคะอาจารย์อ๋อถ้าอากาศเย็นลงใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ทำให้ปกติเนี่ยเราประเทศไทยโชคดีจะมีลมพัดลงทะเลได้ฝุ่นพวกนี้แต่พออากาศหนาวเนี่ยความกดอากาศสูงๆ
ค่ะ อ๋อ
มันจะ
ค่ะ
ทำเหมือนเป็นภาวะฝาชีครอบนะคะ
อ๋อ
ทำให้ค่าตรงนี้ขึ้น แล้วก็กลายเป็นระบายอากาศไม่ได้ ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะสูงขึ้นในช่วงฤดูหนาวเป็นพิเศษค่ะ
อืมเป็นช่วงฤดูหนาว
ร่วม ร่วมกับเราก่อมลพิษเพิ่มขึ้นด้วย ก็คือมันเป็นฤดูเผาด้วยช่วงนี้ค่ะ
อ๋อเราก่อมลพิษเพิ่มขึ้น
แล้วก็ระบายไม่ได้ ระบายอากาศไม่ได้
เป็นช่วงฤดูเผาอ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะบอกว่า เผาก็จะเป็นทางเหนือมาจากประเทศเพื่อนบ้านทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะแล้วกรุงเทพเกี่ยวอะไรกับการเผาคะอาจารย์
โดนเผาจากภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางค่ะ
มันเผาจากภาคอีสานนะคะบ้านดิฉันเองก็จะเป็นทางอ้อย <laughs> เป็นอ้อย
นาข้าวอ้อยใช่
ใช่อ้อยเนี่ยของอีสานจะเยอะมาก
ค่ะ
แล้วทางภาคกลางนี่จะเป็นนาข้าวใช่ไหมคะ
นาข้าวใช่ก็ตอนนี้ประเทศไทยเขามีเขาเรียกว่าจิสด้านะคะจิสด้าคือเป็นวัดจุดความร้อนจากการเผาได้เลยนะคะเรายิงดาวเทียมเราเห็นชัดเจนเลยว่าตำบลไหนเขตไหนก็จะเห็นว่ามันแดง
ค่ะ ค่ะ อื ม
hotspot เยอะมากแล้วก็พัดมาที่แถวแถวกรุงเทพพวกนี้ค่ะ
อืม อื
และประกอบกับระบายอากาศไม่ค่อยดีก็เลยเนี่ยฝุ่นก็เลยขึ้นช่วงนี้ค่ะ
ม ค่ะ ฝุ่นเลยขึ้นช่วงนี้ก็พูดง่ายๆก็คือทางกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยฝุ่นเนี่ยจะมาช่วงประมาณไหนคะอาจารย์เดือน
ค่ะ ถ้าเป็นกรุงเทพและปริมณฑลนะคะก็จะเป็นช่วงพฤศจิกายน
พฤศจิกา
ถึงประมาณมีนาเมษาแต่ต่างจากภาคเหนือค่ะ
อืม ค่ะ
ภาคเหนือก็จะเป็นมกราถึงพฤษภา
อ่า
ค่ะ
เมษาพฤษภาจำได้เมษาพีคมากเลยทางภาคเหนือนะคะอันนี้เป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ทราบว่า
ค่ะ
ของกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยจะมาช่วงประมาณพฤศจิกายนถึงประมาณต้นมีนาประมาณนี้นะคะแต่ว่าทางภาคเหนือเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่มกราปลายมกราประมาณนั้นจริงๆก็เริ่มมาบางวันแล้วค่ะอาจารย์นะคะมีสายสืบจากเชียงใหม่ส่งมาก็คือมีบางวันแต่ว่า
ค่ะ เริ่มขึ้น
ไม่สู้กรุงเทพ
ใช่
พอมาเทียบกันแล้วคือไม่สู้กรุงเทพเหมือนกันเราก็จะส่งส่งค่าฝุ่นมาขิงใส่กันว่าเอ้ยของใครน้อยกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าอุ้ยของกรุงเทพเนี่ยก็คือคือเหมือนกับเยอะมากแต่บางคนจะรู้สึกว่าเป็นภาคเหนือเพราะบางคนก็มาทักว่าอุ้ยฝุ่นเยอะแล้วนะ เชียงใหม่แย่เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้เหมือนย้ายไปเชียงใหม่แต่ก็บอกว่าไม่ใช่เชียงใหม่ไม่ไม่มีฝุ่นตอนนี้ไม่ค่อยมี
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่แหละกรุงเทพนี่แหละมีเยอะอันนี้เลยอยากจะเน้นย้ำว่าตอนนี้กรุงเทพเนี่ยเป็นช่วงที่ฝุ่นเยอะหนักเราต้องเตรียมตัวเราต้องเตรียมตัวนะคะเพราะฉะนั้นอันตรายก่อนเลยค่ะอาจารย์อันตรายจริงๆล่าสุดก็เริ่มมีแบบ
หนักใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นมาเรื่อยๆนะคะอาจารย์อันนี้ต้องบอกก่อนก็คืออาจารย์เนี่ยทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยตรงเลยใช่ไหมคะอาจารย์ที่เรื่องที่อาจารย์วิจัยนั้นคือ
ค่ะ
เรื่องอะไรนะคะ
เป็นเรื่องอ่าสารประกอบสารก่อมะเร็งในฝุ่นพี
อืม
เอ็ม สองจุดห้าเลย
นั่นไงโอ้เพราะฉะนั้นอันตรายของมันยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะมันจะเป็นแบ่งเป็นระบบเฉียบพลันกับเรื้อรังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเฉียบพลันก็คือหมายความว่าจะเห็นผลกระทบทางสุขภาพเร็วๆนี้แบบเราเพิ่งสัมผัส สองสาม วันเริ่มมีอาการนะคะเช่น
ค่ะ
ระคายเคืองระบบทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะเช่นเราไอ หายใจไม่สะดวกหายใจไม่อิ่มนะคะหรือว่าอ่าเช่นอ่ารันอ่าจมูกน้ำมูกไหลระคายเคืองตาอันนี้เนี่ยเป็นอาการฉับพลันแต่ว่าอาการระยะยาวเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ชัดเจนแบบมีการศึกษาทั่วโลกออกมานะคะมันมีหลายระบบมากนะคะเช่นระบบทางเดินหายใจเป็นมะเร็งปอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าระบบ หัวใจและหลอดเลือดนะคะก็คือหัวใจขาดเลือดได้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เบาหวานนะคะถ้าในเด็กเล็กก็จะเป็นพวกพัฒนาการมีปัญหาพัฒนาการระยะยาวได้ทางสมองพวกนี้ค่ะ
โอ้ส่งผลกับพัฒนาการและสมองของเด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ อันตรายมากนะคะ
ค่ะก็ไปทั้งระบบทั่วร่างกาย
อืมค่ะเพราะว่าเห็นตอนนี้เหมือนเขา
ค่ะ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการไปออกกำลังกายกลางแจ้งอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังฮิตเหมือนฮิตมาสักพักแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอการออกกำลังกายกลางแจ้งในช่วงของกรุงเทพและเป็นมณฑลที่มีฝุ่นเยอะๆก็เลยเหมือนมีคนออกมาบอกเฮ้ยอันตรายมันเยอะเยอะมากๆเลยนะคะถ้าถ้าเราฝืนไปออกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ผลมันจะเป็นยังไงกับนักกีฬาบางคนนักกีฬาเขาต้องแบบหายใจฟู่มากกว่าปกติด้วยนะคะอาจารย์
หายใจ ค่ะก็จะทำให้หายใจเข้าไปรับ พี เอ็ม สองจุดห้า มากกว่าคนที่อยู่ในอาคารนะคะ
อืม
ทำให้โอกาสเกิดมะเร็งระยะยาวจะสูงกว่าเพราะว่าเรา
อืม
รับสัมผัสเยอะกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ซึ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะคะอาจารย์ว่าเหมือนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยส่วนประกอบของมันในแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกัน แต่อย่างเช่นของกรุงเทพเนี่ยจะมีของเขาเรียกว่าการเผาผลาญจากเครื่องยนต์เครื่องยนต์ใช่ไหมคะ
จราจรดีเซล
การจราจรเบนซินดีเซลอะไรทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ประกอบอยู่ในฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นมันเลยทำให้สารประกอบของเขาอันตรายมาก
ค่ะ อืมค่ะก็คือจะแตกต่างตามพื้นที่นะคะจากเราเอาเรารู้เราทราบจากว่าเราเอาฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เล็กๆเนี่ยไปเข้าเครื่อง
ค่ะ
เครื่องทางเคมีวิเคราะห์องค์ประกอบ
ค่ะ ค่ะ
จะสามารถบอกต้นกำเนิดได้นะคะก็จะพบว่าในในกรุงเทพหรือมณฑลเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการจราจรนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์พวกนี้ค่ะ
อื ม อืม ค่ะดีเซล อืม
แต่ว่าถ้าเป็นภาคเหนือจะเป็นการเผาไหม้ในที่โล่งแจ้ง
ค่ะ
ก็จะไม่เหมือนกันและของภาคใต้จะเป็นไฟป่าไฟป่าจาก
อ๋อ
อินโดนีเซียเข้ามาเป็นระลอกระลอกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ของของใต้นี่เขาจะไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนเป็นฤดูกาลของเขาใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นเป็นฤดูฤดู
อ๋อเป็นฤดูเหมือนกัน
ฤดูไฟป่า
ฤดูไฟป่ามันจะมาช่วงไหนคะของของภาคใต้
ที่ ของภาคใต้จะเป็นช่วงประมาณมิถุนากรกฎาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมิถุนายนกรกฎา
แต่เขาจะไม่รุนแรงเท่าเราเพราะว่าเขามีทะเลขนาบสองข้างมันมันขึ้นอยู่กับอัตราการระบายอากาศด้วย
ลมเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ก็พัดออกก็จะดี
กำลังจะบอกเหมือนกันค่ะว่าทำไมไปส่องชอบไปส่องของเขาค่ะเหมือนเวลาเราเห็นของเราแดงอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ ซูมดูว่าเอ๊ะตรงไหนของประเทศไทยที่มันเขียวบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ภาคใต้ก็คือจากเหมือนลงชุมพรหรืออะไรไปเนี่ยจะเริ่มเขียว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 หมดเลย
ใช่ใช่ก็คือต้องต้องลงตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ลงไปเพราะว่าระบายอากาศมันไม่มีพื้นที่พื้นดินแล้วมันจะเป็นทะเลขนาบ
ค่ะ อืมทะเลซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอ๋อก็เลย
ค่ะ ผลกระทบน้อยกว่า
ผลกระทบจะน้อยกว่าก็เลยเป็นข้อดีของทางฝั่งทางนั้นไปนะคะแต่ว่าทางฝั่งของเราก็ต้องเรียกว่ามีการเตรียมตัวอ่ะฝุ่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่าอันตรายของมันก็คือเยอะแยะมากมายที่แน่ๆเลยคือมะเร็งต่างๆเนี่ยมีมาแน่ผลกระทบ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งเฉียบพลันแล้วก็ระยะยาวนะคะแต่คำว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ของมันเนี่ยมันคืออะไรคะอาจารย์คำว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันส่งผลกับเรื่องของการป้องกันของเราได้ยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ
อืม
คำนิยามของมันก็คือคำว่า สองจุดห้า เนี่ยมาจากเส้นผ่าศูนย์กลาง
ค่ะ
ของฝุ่นตัวเนี้ยจะน้อยกว่า
ค่ะ
สองจุดห้า ไมครอน
อื
ค่ะ ก็คือเล็กกว่าเส้นผม แล้วก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ค่ะ อ่า นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยจะถามเลยว่า แล้วหน้ากากธรรมดาที่เราใส่กันนะคะหน้ากากป้องกันโควิด
ค่ะ
สมมติเราใส่ surgical mask ธรรมดาในการป้องกันโควิดนี้ค่ะ
ค่ะ
เราสามารถป้องกันน้อง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ไหมคะอาจารย์
อ๋อ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดหน้ากาก ถ้าหน้ากากธรรมดาที่ใส่กันก็ป้องกันไม่ได้นะคะ
อืม
ก็คือว่าเพราะว่าขนาดขนาดเขาเล็กมาก คือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยน้อยกว่า
ค่ะ
สองจุดห้า
อื
นะคะ
ม
ก็จำเป็นต้องเป็นหน้ากากระดับฟิลเตอร์ขนาด เก้าสิบห้า ขึ้นไป เช่น เอ็น เก้าสิบห้า เอ็น เก้าสิบเก้า อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็น surgical mask ธรรมดาที่เหมือนใส่ใส่ทั่วไปที่มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็แปะเหมือนหนีบตรงเนี้ยหรือทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยไม่น่าได้ไม่น่ารอด
อ่ะ ได้บางส่วนได้บางส่วน
ได้บางส่วน
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ค่อย
อ๋อ
ไม่ค่อยดีดีกว่า
อ๋อ ดีกว่าไม่ใส่ถ้ามีถ้ามีใส่ได้
ดีกว่าไม่ใส่
อ่า
ใส่ได้แต่ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีนักนะคะแต่ว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เลือกแบบชนิดที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ก็คือมี เอ่อ
เอ็นเก้าสิบห้า ที่มีความกระชับกับใบหน้าของท่านด้วยนะคะ
เอ็นเก้าสิบห้า ค่ะ อืม ความสำคัญคือเรื่องของความกระชับ เพราะไม่งั้นถ้าอย่างเป็น
ใช่
surgical mask ธรรมดาที่มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยก็จะเข้าทางรูนี้เวลาเราพูด
ก็จะรั่วเข้าไป
หรือว่าเวลาหายใจ อ่า ฝุ่นก็จะเข้ามาได้ ดังนั้นก็คือ
ค่ะ
อาจจะเป็นพวกสามมิติอะไรอะไรที่แบบว่าที่มันรับตรงเนี้ยเวลาเราพูดเวลาอะไรมันไม่ มันมีตัวล็อกอยู่ อันนี้ก็ยังพอช่วยได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ คือขอให้ให้มีคำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเขียนไว้แล้วค่ะอาจารย์ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ให้เราให้ซื้ออันแบบที่มีระบุแบบนั้น
แล้วก็กระชับ
นะคะ
กระชับกับใบหน้าด้วย เพราะว่าบางท่านถ้าใส่แล้วรั่ว เอ็น เก้าสิบห้า ที่รั่ว
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ค่อยป้องกัน
อ่า ไม่ต้องไม่นับเป็น
ใช่
เอ็น เก้าสิบห้า แล้ว <laughs> เพราะว่าถือว่ามีความรั่วนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยคุณหมอก็คือแนะนำว่าให้ใส่หน้ากากในเวลาเราออกออกนอกพื้นที่เลยใช่ไหม เอ้ย ออกออก outdoor ออกออกข้างนอกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ควรควรใส่ดีกว่า เพื่อลดการสัมผัสไม่ให้เกิดผลกระทบสุขภาพระยะยาว
อ่า กรุงเทพและปริมณฑล เอาเป็นว่าผู้เอาเป็นว่าในกรุงเทพทุกคนตอนนี้คุณน่าจะต้องใส่หน้ากากนะคะ
ค่ะ
ในการที่เราต้องเดินเดินทางใช้ชีวิต เช่น โดยสารรถต่างๆ หรือว่าจะเป็นรถไฟฟงรถไฟฟ้าแล้วออกมาเนี่ยมันก็ก็เนี่ยควรใส่ใส่หน้ากากเลย อืม อ่ะ อันนี้ก็เรื่องของในเรื่องของการป้องกันอันดับแรกที่ง่ายที่สุดใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วแล้วต่อไปวิธีการป้องกันอื่นๆล่ะคะอาจารย์ อันนี้เอาเอาเอาบุคคลทั่วไปก่อนเนาะ บุคคลทั่วไปโดยรวม
ค่ะ วิธีป้องกันอื่นๆนะคะ ก็คืออาจจะต้องงดออกกำลังกายกลางแจ้ง
อ่า อันนี้ต้องงดเห็นประชาสัมพันธ์กันอยู่
ใช่ แล้วก็ย้ายมาอยู่ในอาคารจะปลอดภัยกว่าแต่ว่าในอาคารเนี่ยจำเป็นจะต้องปิดประตูหน้าต่างให้สนิท
อืม
เพราะว่า เพราะว่าอากาศ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสามารถถ่ายเทมายังเราได้
อื
นะคะ แบบรั่วจากข้างนอกมาข้างใน
ม
นี่เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับเหตุเหตุผลว่าทำไมในอาคารจะไม่ปลอดภัย เพราะว่าเราเปิดประตูหน้าต่างไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศนะคะ
อืม
เครื่องฟอกอากาศที่ปลอดภัยก็คือค่า พี เอ็ม สองจุดห้า จะเห็นว่าต้องควรกดไปให้ได้น้อยกว่า ห้าถึงสิบ เลย
อืม
นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบางบางท่านอาจจะต้องแบบทำห้องอากาศแรงดันบวก พวกนี้อาจจะช่วยได้เพิ่มเติม
อืม
แล้วก็งดจุดธูปเทียนในอาคาร
โอ้ใช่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 
ใช่ ยิ่งเฉพาะเดี๋ยวจะถึงตรุษจีนแล้ว ก็ต้องก็ต้องนำนำเสนอเรียนทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ว่าควรจะงดจุดธูปเทียนในอาคารในช่วงที่จะเป็นตรุษจีนเพื่อป้องกันให้อากาศในบ้านปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะคะ
โอ้อันนี้สำคัญเลยค่ะอาจารย์นี้เรามาต้องเน้นย้ำกันเพราะว่าจะเป็นช่วงที่มีการจุดจุดธูปเทียนกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
จริงๆเคยได้ยินมีการประชาสัมพันธ์ว่าจุดเพื่อบูชาแล้วสามารถดับไม่ต้องรอให้ธูปอยู่จนหมดก็ได้เหมือนจุดเหมือนจุดแล้วก็ไหว้เสร็จก็คือดับได้นะคะจะได้ช่วยลด
ค่ะ จุดเป็นไฟฟ้าดีกว่า
จุดไฟฟ้าดีที่สุดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะจุดเป็นไฟฟ้า
จุดไฟฟ้าดีที่สุดนะคะแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็คือจุดแล้วก็ไหว้เสร็จอะไรเสร็จก็คือดับได้นะคะไม่ต้องไม่จำเป็นต้องรอเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยกำลังมีปัญหาในเรื่องของฝุ่น
ใช่ค่ะจะได้ ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้ไม่อยากจะคิดเลยค่ะอาจารย์ตรุษจีนนี้มันจะตุ้มขนาดไหนนะคะแต่เอาเอาเป็นง่ายๆว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะต้องมีการจุดก็ขอให้เป็นไฟฟ้า
จุดไฟฟ้าดีกว่า
ดีที่สุดปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะเพราะว่าเนี่ยเป็นงานรวมของครอบครัวไม่ได้มีแค่
ดีที่สุดใช่ ค่ะ ค่ะ
บุคคลที่เป็นวัยเจริญพันธุ์ที่แข็งแรงมีผู้สูงอายุ อากงอาม่าอะไรอีกมีเด็กเล็กด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เขาอาจจะรับไปเต็มๆนะคะซึ่งอากงรุ่นอากงอาม่ากับรุ่นเด็กเล็กเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ไม่ชอบใส่หน้ากาก
ค่ะ ค่ะ
ใส่หน้ากากยากที่สุด
ใช่ใช่ ใช่ก็จะต้องมาปรับว่าใช้เครื่องฟอกอากาศช่วยเอา
อ่างั้นพาไปอยู่ในที่
ค่ะ
ที่ที่อยู่ในเรียกอะไรนะ indoor ที่อยู่ในพื้นที่ปิด
มี แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด แล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศ
อ่า
กดให้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า หน้าจอเนี่ยน้อยกว่า ห้าถึงสิบ ในอาคารถึงจะปลอดภัยเป็นเป็นการศึกษาที่เป็นคำแนะนำจากสมาคมของอเมริกาแล้วก็ประเทศไทยด้วยค่ะ
ถึงจะปลอดภัย ค่ะ ค่ะ นะคะซึ่งในตอนนี้เครื่องฟอกอากาศเนี่ยเขาจะมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่หน้าจออยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าบางคนเนี่ยเปิดเปิดแบบอาจจะไม่ได้ดูแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะดีเขาจะมีแบบสีแดงอะไรขึ้นเขาทำให้เราหันไปดูว่าเอ๊ะสีแดงที่เตือนนั้นคืออะไรอ๋อมันมันค่ามันสูงมากนะคะแต่ว่าของของประเทศไทยของเราตอนนี้ก็คือใช้เกณฑ์เกณฑ์ยี่สิบห้าไม่ให้เกินแต่ถ้าในอาคารเนี่ยควรจะเป็นไม่
ค่ะ ค่ะ ห้าถึงสิบน้อยกว่าห้าถึงสิบค่ะ
ห้าถึงสิบ ห้าถึงสิบ ที่ที่ไม่ควรที่จะเกิน
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งอาจารย์ค่ะแล้วออกกำลังกาย indoor ยังได้อยู่ใช่ไหมคะในฟิตเนสในยิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องดูว่าใน indoor เนี่ยปิดประตูหน้าต่างสนิทไหม
อ๋อ
เพราะว่าอากาศจะเข้ามาได้จากข้างนอกอยู่ดี
อื
อาจจะต้องดูตรงนี้แล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศในอาคาร
อืม
ค่ะก็ให้ดูว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า กดถึง ห้าถึงสิบ อันเนี้ยปลอดภัยแล้วค่ะ
อืมนะคะซึ่งตัวเลขนี้แหละจะเป็นตัวเลขที่เราจะต้อง ฝากคุณผู้ชมจำนิดนึงนะคะเพราะจุ๊บจิ้มคิดว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆบ้านมี
ค่ะ
เครื่องฟอกอากาศกัน <coughs> กันเยอะมากนะคะแต่ว่าอยากให้ตอนช่วงนี้หยิบมาใช้เลยค่ะกรุงเทพและปริมณฑลต้องเอามาใช้ได้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แอร์เฉยๆได้ไหมคะอาจารย์
อ่าแอร์เฉยๆยังไม่สามารถเพราะว่าการที่จะ ให้ปลอดภัยจริงๆต้องมี filter filter ที่เป็นอ่าระดับ HEPA filter ถึงจะกรองอนุภาคฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ค่ะ
อ๋อ ยกเว้นถ้าเป็นเครื่องปรับอากาศที่เขาบอกว่าอ่าที่เขาบอกว่าเขามี
ที่มีฟิลเตอร์
HEPA filter นะเป็นฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อันเนี้ยค่อยยืนยันได้ว่าอ่ะมั่นใจได้อันเนี้ยมีแต่มีแต่เปิดแอร์ได้แต่ว่าถ้าถ้าช่วงนี้อ่ะต้องมีเครื่องฟอกมีเครื่องฟอกก็ไม่แพงแล้วนะอาจารย์เนาะนะคะมีแบบหลักไม่กี่ร้อยกี่พันอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้ยิ่งห้องเป็นห้องขนาดเล็กที่เราไปอยู่ห้องนอนหรือห้องอะไรก็สามารถเปิดใช้เครื่องเล็กได้เพราะว่าเราเห็นแบบค่าฝุ่นพอเปิดปุ๊บตอนแรกมันเยอะแป๊บเดียวมันก็จะลงเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้แหละเป็นอะไรที่อยากจะฝากใช่ไหมคะอาจารย์ให้ให้ให้เอ่อ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะได้ระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองอย่างมากในช่วงนี้นะคะเพราะอย่างอาจารย์ได้บอกแล้วว่ามันเป็นฤดูกาลของฝุ่น
ค่ะ ค่ะ
ของกรุงเทพและปริมณฑลจะมาในช่วงพฤศจิกายนธันวามกรากุมภาประมาณนี้นะคะสี่เดือนประมาณนี้แล้วก็ถึงต้นมีนาแต่ทางเหนือก็จะมาประมาณ
ค่ะ
มกรากุมประมาณปลายมกราประมาณกุมภาถึงพฤษภานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้กรุงเทพและปริมณฑลนะคะที่รับชมรายการอยู่ต้องใส่หน้ากากออกจากบ้านทุกวันนะคะนี่เป็นความรักและความปรารถนาดีจากแต่ว่าอาจารย์ยังไม่หมดยังไม่ได้หมดในวันนี้เท่านั้นนะคะเพราะอาจารย์บอกวันนี้อาจารย์พาน้องมาด้วย
มกรามกราถึงพฤษภา
<laughs> อาจารย์ก็เลยจะมีวิธีการเหมือนกับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็น้องด้วยซึ่งเดี๋ยวต้องมาคุยกันต่อในตอนหน้าในรายละเอียดเพราะฉะนั้นครอบครัวไหนนะคะที่มีคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่แล้วก็มีน้องหรือมีเด็กเล็กๆอยู่นี้เดี๋ยวต้องติดตามชมกันในตอนหน้าวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในรายการคุยกับหมอวันนี้นะคะเรียกว่าอัปเดต in trend นะคะในเรื่องราวของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันเลยทีเดียวนะคะแน่นอนว่าเราเป็นห่วงสุขภาพช่วงนี้ใส่หน้ากากไว้นะคะถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามอยู่แต่ในอาคารนะคะอย่าออกไปข้างนอกนะคะอย่าทำกิจกรรมข้างนอกออกกำลังกายก็ในอาคารแล้วก็ใช้เครื่องฟอกอากาศนะคะจะช่วยป้องกันสุขภาพของคุณได้แต่ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนนะคะมีคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่แล้วก็มีน้องๆเดี๋ยวมาติดตามต่อกันในตอนหน้ากับเรื่องราวสาระความรู้ที่นำมาฝากกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะจุ๊บจิ๊บและคุณหมอคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ